สวัสดีค่ะ ทักทายคลิปที่ 2 สำหรับวันที่ 3 เดือน 4 นะคะ เมษายน อากาศเย็นสบายมากเลยค่ะ ลายประตูวังเป็นลายโบราณสีเขียวขี้ม้า ซึ่งไกด์แพทเห็นว่าสวยมาก แต่ว่าไม่รู้ว่าจะต้องตาต้องใจคุณผู้ชมท่านใดนะคะ ให้ราคาพิเศษถ้าซื้อในวันนี้นะ วันอาทิตย์นะคะ 3 เดือนเมษายน 2565 ลายประตูวังทอสามตะกอย้อมสีเคมี ทอได้สวยนะคะ ราคาอาบน้ำยาเย็บริมพร้อมส่งในราคา 2,019 บาทค่ะ ให้ชมลายกันชัดๆนะคะ เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่อยู่ต่างจังหวัดนี่ได้เปรียบคนสุรินทร์เหมือนกันนะ เพราะว่าคนต่างจังหวัดนี่ได้ชมลายผ้าไหมสวยๆ ทั้งเยอะแยะมากมายนะคะ คนสุรินทร์ต้องมาซื้อนะถึงจะเห็น เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะ ราคานี้เบาๆนะคะ 2,200 นี่ไม่ขาย ขาย 2,019 บาท ผืนนี้อยากขาย 2,000 อยากออก อยากขาย อยากช่วยเหลือแม่ค้านะคะ เพราะว่าไกด์แพทช่วยเหลือร้านค้าในจังหวัดสุรินทร์มากมาย เป็นพันธมิตรให้คุณผู้ชมที่อยู่ทั้งประเทศไทยได้ช้อปปิ้งในราคาเบาๆจ้า เพราะฉะนั้นลายประตูวังนี้ 2,019 บาท ส่งฟรีนะคะ อาบน้ำยาให้คุณผู้ชมพร้อมนำไปนุ่งสดได้เลย หรือว่าไปตัดเป็นผ้าถุงสำเร็จ เนื่องจากว่าผืนนี้เขาเย็บริมแล้วนะคะ คุณผู้ชมก็นุ่งสดได้เลยค่ะ สนใจติดต่อไกด์แพท โทรหรือว่าแอดไลน์ 0812571709 0812571709 2,019 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แล้วพบกันในคลิปหน้าค่ะ